สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี KannikaTV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะกรรณิกา วันนี้ก็เสร็จงานเร็วแล้วก็ จะทำงานต่อเนื่อง แต่ว่าพอดีไปพักเที่ยงแล้วไปทานข้าวใช่ไหมคะ แล้วก็ ท่านประธานบอกไม่เป็นไรกลับบ้านนอนพักผ่อนเลยแต่กรรณิกาไม่เหนื่อยอยากแต่กลับไปทำต่อแต่ท่านประธานแห่บอกว่ากลับมานอนพักผ่อนเลยเขาคงสงสารเราแหละไอ้เหนื่อยไม่เหนื่อยแต่เขาอยากให้เรานอนพักผ่อนไงเพราะว่างานอ่ะมันโหมทุกวันอยู่แล้ว แล้วมันต้องใช้แรงยกของด้วยอะไรประมาณเนี้ยก็เลยไปทานซูชิกันเพราะกรรณิกาชอบทานมากกับพวกซาชิมิอะไรแบบเนี้ย เสร็จแล้วก็กลับมาบ้านก็นอนไม่หลับแช่น้ำแบบสบายเลยคอมบังวะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีเพื่อนชาวไทยชาวต่างประเทศ Thank you so much my friend Good evening คอมบังวะสวัสดียามค่ำคืนเจ้าค่ะทีนี้กรรณิกาก็ดันนอนไม่หลับ แล้วมันก็อยากจะทานอาหารไทยซะมากกว่าอะไรประมาณนี้เราอยากทำทานเองแล้วก็เปิดดู YouTube บ้างอะไรบ้างแต่การทำขาหมูพะโล้เนี่ย หรือ จะยังไงก็แล้วแต่ก็ทำเหมือนกันทั่วๆไปอ่ะเพราะแม่กรรณิกาทำให้เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ว่า ตรงนั้นอ่ะ ไม่โทษ แหมดึงหม้อแล้วเสียงดังเลย ตอนนี้ครัวอาจจะมีฝุ่นเลอะเทอะหน่อยเนาะแล้วทีเนี้ย ก็ไม่ได้ออกไปทำงานเห็นไหม คนจนใส่เสื้อขาดเนี่ยเห็นป่ะเสื้อคอกระเช้า แล้วก็ไม่ได้ออกไปทำงานโอ้โหแพ้อากาศ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องโหมงานก็เลยสรุปกลับมาบ้านก็นี่ได้มา อันนี้พริกไทยนะคะ กรรณิกาเอามาคั่วหน่อยนึง คั่วก็ได้ไม่คั่วก็ได้อยู่ที่เรา เดี๋ยวเราค่อยมาเติมมาที่หลัง กรรณิกาก็จะเอามาแบบนี้เลยใส่เป็นกระปุกแล้วก็ใส่พลาสติกให้ดีเดี๋ยวมันระเหยอะไรเงี้ยมันจะไม่หอม แล้วจะใส่สลาลับแบบนี้ด้วยนะ กรรณิกาเป็นคนอย่างนี้จริงๆ ก็จะปิดแบบนี้อีกทีหนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ย แรปมันไว้แบบนี้เลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดมันอย่างเงี้ย พื้นที่มันแคบเลยตั้งกล้องไม่สะดวกนะตั้งสูงไปเดี๋ยวโอ้ยเห็นฝุ่นเดี๋ยวรอให้หายฝุ่นฝาผนังก่อนก็จะเอาแรปปิดไว้อย่างนี้อีกทีพริกไทยนะคะ พริกไทยขาวพริกไทยดำพริกไทยดำอ่ะ ประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็ปิดเขาไว้ใส่ถุงพลาสติกอย่างดีอ่ะ นี่แหละเป็นคนแบบนี้แหละถ้ามีเวลาว่างนะจะมีความสุขอยู่ใน ห้องครัวห้องอะไรแต่ถ้าออกไปข้างนอกก็ไหลยาวเหมือนกันอันนั้นมันไปเที่ยวเรื่องส่วนตัวใช่ไหม อันนี้กาลืมต้มไข่ไว้ก็มาหัดทำนี่แหละแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ กนิกาก็อยากจะทาน ไอ้นี่มากกว่า อะไรนะ เอาแบบนี้เลยง่ายๆลืม เอาสัก5 ฟองก็พอ6 ฟองเอ้าไม่เป็นไร แบบนี้เลยค่ะ ทำแบบง่ายๆอ่ะที่แรกอยากจะทานต้มขาหมูก่อนเรื่องของเรื่องนะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ป่ะ ต้องเอาไปเผาไปย่างแต่ไม่ต้องแล้วเพิ่งเอาออกมาจากช่องฟิตเนี่ยขาหมู เพิ่งเอาออกมาจากช่องฟิตแล้วก็เข้าไปอาบน้ำสักประมาณเกือบ2 ชั่วโมงอะเนาะโอ้โห ขัดซะจนตัวดำเมี่ยมเลย <laughs> ผิวสองสีผิวสองสีนี่แหละค่ะ แต่กนิกาก็จะมาต้มขาหมูนี่เลยเพราะตอนนั้นน้องสะใภ้มานะจะออกมาทำหลายทีเข้าออกเข้าออกมันยุ่งงานไม่มีเวลา เดี๋ยวนี้กนิกาจะมาทำ อันนี้หมูติดมันนะคะหมูติดมันจะมาทำหนังหมูกรอบค่ะชอบทาน แล้วทำน้ำจิ้มซีฟู้ดยังมีของเก่ายังมีอยู่เลยแค่เราเอามาทอดชาอย่างเดียวก็โอเคแล้วแล้วกนิกาก็ชอบแบบนี้เลยเต้าหู้นะเอามาจากเมืองไทยนี่แหละค่ะแล้วก็เอามาใส่ฟรีซไว้ ตอนนั้นเอามาผึ่งไว้นะผึ่งไว้ตั้งนานมันขึ้นราเสียดายดีว่าโชคดีนะกนิกาเอาไปใส่ช่องฟรีซไว้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวให้น้องสะใภ้เอามาใหม่ นี่แหละค่ะเต้าหู้ชอบมากที่เอาเต้าหู้มาเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะมา ผ่าครึ่งแล้วทำก๋วยเตี๋ยวแคะชอบทานก๋วยเตี๋ยวแคะใส่อันเนี้ยทำหมูใส่ลงไปอะเนาะเอาเต้าหู้แข็งอะบดกันใส่ลงไปอะใส่สามเกลอหน่อยก็แล้วแต่เราอะกนิกาก็ดูใน YouTube แล้วตัวเองเป็นคนชอบกินและสังเกตอะไรประมาณนี้ดู YouTube ช่วยด้วยอะไรเงี้ย ประมาณนี้เลย กนิกาก็ต้มทีนี้ จะต้อง ทำไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ นึกอยากจะทำก็ทำเขาเรียกน้ำตาลปี๊บมันอยู่ที่บริษัทเดี๋ยวฝ่าท่านจะประธานจะมากนิกาจะหลับก่อนหรือเปล่าไม่รู้ยังกลับมาอาบน้ำอ่ะก็ บางทีก็ดื่มอยู่ในที่อาบน้ำอ่ะแต่วันนี้ไม่ไหวเพราะว่ามันเยอะ โทษนะแพ้อากาศ จริงต้องลงมาตำข้างล่างแต่นี่มันน้อยไม่เป็นไร แบบนี้เลย คุณชายไม่ทานมันเห็นขาหมูมันกลัวกระดูกหมูขาหมูไม่ทานแต่ถ้าเห็นเนื้อนี่ไม่เป็นไรถ้าเห็นติดหนังไม่กินเลยกลัวเขาเป็นคนไม่กินของพวกนี้ เนื้อหมูเนื้อติดมันเขาก็ไม่กิน ซี่โครงหมูเขาก็ไม่กิน เขาเป็นคนที่ แปลก น้ำมันอะ เดี๋ยวเอาน้ำมันทอดแต่น้ำมันเก่าไม่เอาอะกนิกาจะซื้อน้ำมันทิ้ง 4-5 ขวดเป็นโหลเอาไว้อย่างเงี้ย ถ้าเยอะๆอะนะแต่ทีนี้ มันไม่มีไงเดี๋ยวต้องรอคุณชายเอาน้ำมันมา น้ำมันหมูค่ะทุกทีจะซื้อตุนไว้ทีไง 5-6 ขวดว่างั้นเถอะ เพราะเป็นคนใช้น้ำมันเปลืองใช้ครั้งหนึ่ง ถ้าดูสะอาด จะไม่ทิ้งนะใช้2 ครั้งเก็บไว้ทอดปลา หรือบางทีก็ไม่เกิน3 ครั้งจะทิ้งเลยทิ้งต้องใส่ไอ้นี่อะไรมันมี ไอ้ของญี่ปุ่นอะมันดีอย่างนี้นะเวลาน้ำมันอะ เรามาใส่แบบนี้เลยนะคะทำแบบให้มันเป็นวุ้นน้ำมันทิ้งแล้วเดี๋ยวเราอาบน้ำหน้าหนาวอะมันตันไงมันตันท่อเนี่ยค่ะเนี่ยใส่กระทะแบบนี้เลยเนี่ยไม่ใช่ขนมปังนะไม่ใช่ขนมเค้กนะนี่เลยค่ะ แล้วทีนี้ ทำ ต้มน้ำมันหมูเก่าๆที่เราไม่เอาเหม็นหืนเนี่ยเราทำทิ้งเสร็จ ให้มันร้อนแล้วเราก็เอาเนี่ยลงไปใส่มันอยู่ที่เราจะใส่กี่ซองครึ่งซองซองอยู่ที่ปริมาณน้ำมันหมูแล้วก็ใช้ ตะเกียบที่ไม่ใช้หรือใช้อะไรก็ได้คนๆอ่ะคนๆให้มันละลายแล้วก็ปิด เดี๋ยวไว้มันเย็นมันก็จะเป็นก้อนเหมือนวุ้นแล้วเราก็เอาใส่ถุงเทง่าย ถ้าเราเทไปในอ่างเนี้ยแล้วมันจะไปตันข้างล่างและอย่างหนึ่งเราอยู่ชั้นหนึ่งด้วยใช่ปะล่ะและอย่างหนึ่งมันเป็นเมืองหนาวไงมันเป็นไข เนี่ยกนิกาก็อยากทำ มันก็แล้วแต่คนเนาะเดี๋ยวใส่ผักกาดดองด้วย เดี๋ยวรอท่านประธานไปซื้อผักกาดดองกินกับผักกาดดองไม่ขาดตู้ที่ห้างเนี่ยไอ้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยอร่อยมาก แล้วทานขนมจีนก็ชอบใส่ผักกาดดองนะคะ ผักชีก็ แช่ช่องฟิตมีน้อยเดียวผักชีจริงๆใส่ผักชีอีกสัก 3-4 รากอะแต่มันมีน้อยไงทีเนี้ย ก็เอาตามที่มีอ่ะกนิกาเน้นไอ้นี่เน้นแบบว่า เน้นคืออะไรนะ คือ ต้มหมูไม่ต้องเปื่อยมากอะเนาะแต่กนิกาชอบเผลอเลยเอาซะเปื่อยเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยอะไรเงี้ย แล้วไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดจะทำแบบนี้ ก็เหมือนไข่พะโล้นั่นแหละ เดี๋ยวใส่อะไรทั่วไป เช่นกนิกาก็เอานี้มาคั่วนะเนี่ย โป๊ยกั๊กใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ ดอกจันใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ กนิกาก็ใส่นั่นแหละ แล้วก็อาจจะเหยาะผงพะโล้หน่อยนึง ไม่ใส่ก็ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใส่ซีอิ๊วของญี่ปุ่นเอา เหมือนกัน มันอยู่ที่เราทำอ่ะ เดี๋ยวหาซีอิ๊วก่อน อยู่แถวนี้แหละ แต่ว่ายังไงก็ยังทำไม่ได้ ต้องรอท่านชายเอาน้ำตาลปี๊บมาก่อน เพราะเครื่องครัวขนไปวันนั้นไปทำชอบไปทำอาหารแล้วก็จะขนไปหมดเลย มันเหลืออยู่หน่อยนึงไง แต่น้ำตาลปี๊บกนิกากลับเมืองไทยอ่ะจะให้เขาหิ้วมาที2 โล 3 โลตัวเองก็มาเหมือนกันเอามาไม่หมดซื้อไว้ เที่ยวที่แล้วคุณเปิ้ลมานะน้องสะใภ้มาเขาก็ลืมเอามา กนิกาซื้อไว้ประมาณ3 หรือ 4 โลเนี่ยเป็นก้อนน้ำตาลเป็นก้อนน้ำตาลปึกอ่ะ นี่แหละ ทีนี้กนิกาก็มาเตรียมเครื่องเฉยๆ หอมหอม หอมพริกไทยผักชีกระเทียมมากกนิกาชอบทานกระเทียมแต่ใส่กระเทียมเยอะไปหน่อย ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะใส่เยอะไป แต่ไม่เป็นไรขาหมูเราขาเบ้อเร่อเลย ทำเป็นกับแก้มด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะนี่เลย ขาหมูขาหมูขาเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวเอาหม้อใหญ่ต้มเลย เดี๋ยวรอน้ำตาลปี๊บมาก่อนแล้วก็จะเอาหมูเนี่ยลงไปทอดในกระทะเลยประมาณนี้นี่เลยค่ะ พะโล้ขาหมูนี่ นี่ค่ะเห็นไหมคะ โอ้ เนี่ย เลยข้อมือขอบข้อมือกันนิกาย ใหญ่กว่าหน้ากันนิกาย นี่เลยค่ะเนื้อทั้งนั้นเลย แล้วก็นี่พี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่เห็นอันนี้เลยกนิกาซื้อมาทิ้งเป็นโล2 โลทำหมูกรอบค่ะหมูกรอบทำหมูพะโล้ก็ได้ แต่อันนี้มันมีอันนี้แล้วขาหมู ขาหมูแล้วมีพี่ขาหมูแล้ว แล้วก็นี่ใส่เต้าหู้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะแยกไอ้นี่ ผักกาดดองนะคะต่างหาก เราจะไม่ใส่ถ้าเราไม่ทานเร็วมันก็จะเดี๋ยวมันจะบูดเดี๋ยวทำเสร็จกานิกาก็จะตักเอาแค่เนื้อตรงนี้ใส่ช่องฟิตไว้เดี๋ยวเราค่อยมาผสมใหม่และทีเนี้ยมันมีเห็ดหอมแห้งนะคะแต่กานิกาชอบทานมากแต่ถ้าเราไม่ทานแล้วทีนี้มันจะไอ้นี่ไง มันบูดเร็วก็จึงไม่ค่อยใส่อะไรประมาณเนี้ย หอมแห้งนะคะ แบบนี้เลย เขาเรียกอะไรเห็ดหอมพูดผิดเนี่ยเห็ดหอมแบบเนี้ยกานิกาชอบทานมากเนี่ยแบบนี้เลยเห็ดหอม หอมจริงๆอย่างเงี้ยเนี่ยชอบทานมากกานิกาก็จะซื้อแล้วก็จะเก็บไว้อย่างเงี้ยนึกอยากจะทำอะไรก็มีทำทุกอย่างอะพริกแกง อยากได้พริกแกงที่เขาทำอร่อยๆมาจากเมืองไทยเดี๋ยวดูก่อนว่า จะสั่งเข้ามามันการเข้ามาคนถือของมาก็สงสารเขาเนาะนี่แหละค่ะกานิกาก็จะทำแบบนี้แหละแล้วตามเดี๋ยวรอท่านชายมาทีเนี้ยกระทะหม้อใหญ่มี เดี๋ยวเอาหม้อนี้ต้ม <laughs> เอาหม้อนี้ต้ม เดี๋ยวดูดิหม้อไหนมันจะใส่ได้อันนี้มันก็ใหญ่เกินไปเอานี้ก็ดีกว่ากำลังดีอันนี้ก็ไม่พอหรอก อันนี้ก็ไม่พอชอบทำอะไรหม้อใหญ่อันนี้ก็ไม่พอหรอกมันก็ใหญ่นะ แต่ว่าไม่เอาอะให้มันท่วมอะไรประมาณเนี้ย กานิกาก็จะล่อหม้อแบบนี้เลย <laughs> เห็นไหม เดี๋ยวรอก่อนทำเหมือนพะโล้นั่นแหละก็พะโล้นั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่ใส่เห็ดหอมเดี๋ยวมันบูดเร็วถ้าเราจะใส่เราจะแยกตักมาใส่ต่างหากอะไรประมาณเนี้ยกานิกาจะเป็นแบบนี้นะ ทำแบบไม่ง่ายที่ต้องการจุดสำคัญก็คือจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มกับพี่ขาหมูนี่แหละค่ะเดี๋ยวรอท่านประธานมาเลย รอไปซื้อผักกาดดองมาด้วยผักกาดดอง ที่ยี่ห้อนี้อร่อยมากกรอบ ผักกาดดองของญี่ปุ่นนะคะกรอบอร่อยมากเลยเหมือนของไทยเลยแล้วก็ เอาน้ำมันหมูมาให้กนิกาด้วยอยู่ที่ออฟฟิศ แล้วเขาก็จะแวะไปเอา <laughs> ตะกร้าที่เตรียมไปในสวนอ่ะมันมีน้ำตาลปี๊บอยู่ไม่มีน้ำตาลปี๊บมันก็จะไม่อร่อยมันไม่หอมไม่นัวแต่ถ้าเราจะทำล่วงหน้า เราก็เคี่ยวอันนี้ได้นะคะน้ำตาลทรายแดงก็ได้เหมือนกันแต่กนิกาไม่เอาเดี๋ยวรอก่อน ยังไงก็ทำไม่ได้หรอกเพราะว่าทำไปแล้วขาหมูยังไม่ได้ทอดเลย เดี๋ยวต้องเอาไปทอดก่อนนี่แหละใช้น้ำตาลทรายแดงแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาจจะผสมน้ำตาลทรายแดงไปหน่อยเพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันเหลือหน่อย เขาก็มีขายนั่นแหละแต่พอดีเดี๋ยวจะมี น้องสะใภ้ขึ้นมาเขาก็จะเอาขึ้นมาด้วย นี่เลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยเห็นเปล่าหญิงไทยเห็นว่าหญิงไทยใส่ผ้าถุงด้วยผ้าถุง นุ่งผ้าถุงนะ เนี่ยผ้าถุงแม่กนิกาเนี่ย ผ้าถุงเอามาเยอะเลยนะผ้าถุงเอามาเยอะเลยกนิกาอยู่บ้านจริงก็ชอบใส่ผ้าถุง นี่แหละค่ะ ชีวิตดีดีKannikaTV กนิกาก็กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามกนิกาขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณ พี่ทิพย์กกอกนะ ที่มาดูแลกนิกาแนะนำกนิกา แล้วก็พี่หยาที่คอยแนะนำกนิกาเช่นกันที่ดูแลนะในยามมีเวลาว่างมาอะไรเงี้ย แล้วก็ ขอบคุณพี่ตีหนักนะ ที่คอยช่วยเหลือกนิกาหลายๆอย่างนะ แล้วก็คนที่สำคัญก็คือพี่บ่าวแอดนะคะ คอยดูแลกนิกายันจบ <laughs> ยันจบ <laughs> ยาวๆไป อ๋อ แต่ถ้าเจอตัวจริงก็พูดแบบนี้แต่ถ้าไม่มีเรื่องก็จะไม่คุยนะไม่ใช่คุยจ้อนะนี่มันมีเรื่องต้องคุย ไม่ใช่โอ้ยผู้หญิงคนนี้มันคุยทั้งวันเลยมันคุยทั้งวันเลย แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะ คุณยาย คุณย่า คุณป้า คุณแม่ คุณพี่ทั้งหลายกนิกาก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ที่ติดตาม KannikaTV ค่ะ และทีเนี้ย พอเจอจริงๆเอ๊ะวันนั้นมันคุยวันนี้ไม่คุย มันไม่ใช่จะคุย ไม่ใช่คนบ้านะคะ ไม่ใช่คนบ้านะคะกนิกา แบบนี้เลย กนิกาก็เอาน้ำใส่ไข่อีกหน่อยนึง ใส่น้อยไปหน่อยเมื่อกี้ เดี๋ยวต้มเสร็จพี่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นในติ้งตองติ้งตอง <laughs> ไม่มีอะไรทำแบบนี้แหละว่างจัด มันนอนไม่หลับค่ะเรื่องของเรื่องอ่ะ แล้วก็เป็นคนทำนู่นทำนี่กลับมาบ้านมันก็ แบบยังไงอ่ะ มันมีความสุขปั่นผ้าไว้ข้างนอกอีกนะ <laughs> ยังไม่ถ่ายให้ดู เดี๋ยวออกไปเอา เดี๋ยวออกไปเอา ขอบคุณเลยนะคะ แล้วขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณหลายๆท่านเลยค่ะ แล้วก็ทีมงานพี่อ้ำนะคะ แล้วก็คนที่ช่วยกันนิกา และคนที่มาติดตามกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะได้ชมขาหมูของ Kannika นะคะ ขอบคุณค่ะ